ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาต่อกันในภาคที่ 4 และภาคที่ 5 นะคะ นั่นก็คือภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนะคะ ภาคตะวันตกจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 จังหวัดนะคะ เป็นภาคที่มีจังหวัดน้อยที่สุดนะคะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 จังหวัดด้วยกันค่ะ รวมชลบุรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนกัน ค่ะนี่ก็คือแผนที่ภาคตะวันตกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นแผนที่ของภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งรวมกับชลบุรีด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเราอยู่ภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าภาคตะวันตกมีจังหวัดอะไรบ้าง
1. จังหวัดกาญจนบุรี 2. จังหวัดตราด 3. จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4. จังหวัดเพชรบุรี และ 5 จังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะและเราไปต่อกันด้วย ภาคตะวันออกกันเลยค่ะ ว่ามีจังหวัดอะไรกันบ้างเอ่ย
1. จังหวัดปราจีนบุรี 2. จังหวัดฉะเชิงเทรา 3. จังหวัดสระแก้ว 4. จังหวัดชลบุรี 5. จังหวัดระยอง 6. จังหวัดจันทบุรี และ 7 จังหวัดตราดค่ะ
ค่ะเมื่อเด็กๆทราบแล้วนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่จังหวัดและมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำ mind mapping นะคะของแต่ละจังหวัดนะคะ ออกมาแล้วก็อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามนะคะทำเช่นเดิมเหมือนกับภาคเหนือครั้งแรกที่เราทำกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ